อย่าคิดจะตอกลิ่มระหว่างเราด้วยซ้ำเราจะไม่ทำสิ่งที่คุณต้องการ เสี่ยวจิวหนีเอาชีวิตรอด ว้าวคุณอ้วนคุณอ้วนจังเลย ฉันไม่ได้คาดหวังว่าชายอ้วนคนนี้จะค่อนข้างดี อ้วนระวัง เจ้าอ้วนฉันขอโทษ เจ้าอ้วนช่วยฉันด้วย แม้ว่าคุณจะฆ่าชายอ้วนพวกเขาก็จะไม่ปล่อยคุณไป ฉันฆ่าคุณ อย่าทำ อาไฮหยุดมัน ทำไมคุณถึงฆ่าฉัน แม้ว่าฉันจะเป็นแค่มือใหม่แต่ก็ไม่ง่ายที่จะฆ่าฉันรู้ไหม ดูเหมือนว่าชายหนุ่มคนนี้จะมีความสามารถมาก เสี่ยวจิ๋วฉันรู้ว่าฉันผิดโปรดยกโทษให้ฉันด้วยฉันแค่สับสนอยู่ครู่หนึ่ง เจ้าอ้วนเจ้าอ้วนฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆฉันแค่สับสนอยู่ครู่หนึ่งโปรดช่วยฉันขอร้องด้วย เสี่ยวจิ๋วดูสินี่ไม่ใช่ความผิดของเขาทั้งหมดเอาล่ะ โดยทั่วไปแล้วฉันจะไม่แสดงความเมตตาต่อผู้ที่ต้องการฆ่าฉัน โอ้ เด็กคนนี้ เสี่ยวจิ๋วคุณ นี่คือมือใหม่จริงๆเหรอ สูดจมูก คุณต้องการที่จะออก แน่นอนว่ามันเป็นการปล้น คุณต้องการอะไร พี่ลี่คุณแน่ใจเหรือว่าเราจะไปด้วยกันได้ ความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้นั้นไม่อาจอย่างรู้ด้วยความเร็วที่เขาคว้าคอของเฉินเสวียไห่นั้นเกินกว่าที่คุณและฉันสามารถเปรียบเทียบได้อย่างแน่นอนหากเราชนกันเราอาจเสียชีวิตได้ พี่ชายคนนี้ฉันยินดีที่จะมอบความมั่งคั่งที่เราได้รับระหว่างทางแก่คุณแต่ฉันหวังว่าคุณจะปล่อยเราไป ขึ้นอยู่กับว่าคุณจริงใจแค่ไหนในสิ่งที่คุณนำเสนอ เอามันไป ไอ้อ้วนจำเรื่องนี้ไว้ให้ฉันหน่อยสิ เอามันไป ชายแซ่หลี่ยังคงมีผลึกอสูรสองอันที่เขายังไม่ได้หยิบออกมาและอันนั้นก็ล้ำค่า ทุกอย่างอยู่ที่นี่ โอเคไปกันเลย สูดจมูก เสี่ยวจิ๋วคุณจะร่ำรวย วิฉันกลัวแทบตาย เด็กคนนี้แค่พยายามทำให้ผู้คนหวาดกลัวหรือเปล่า ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ดี สิ่งของของเขาเป็นของคุณ ขอบคุณมาก ไปแล้วไปแล้ว ถุงอวกาศเป็นของฉัน พี่ชายพักผ่อนให้สบายนะ เสี่ยวจิ๋วคุณเป็นนักเรียนจาก Nebula Academy จริงๆหรือ คุณคิดอย่างไร มีอะไรผิดปกติเสี่ยวจิ๋ว คุณรอฉันอยู่ที่นี่ฉันจะไปด้านหน้าและดู ช่างเป็นการเปลี่ยนแปลงของพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งจริงๆฮ่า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 ผู้คนจากนิกายเหล่านั้นและซิงหยุนตาบอดกันหมดเลยเหรอ จริงๆแล้วเขาส่งเสียงหัวผู้พิทักษ์ฝ่ายซ้ายผู้โด่งดังของพระราชวังเทียนยูเอสมาเป็นผู้ร้ายระดับปรมาจารย์ทางจิตวิญญาณ อย่างไรก็ตามเซียงฮาในปัจจุบันเกือบจะเหมือนคนไร้ประโยชน์ ไม่เช่นนั้นเราคงไม่สามารถพบคุณที่นี่ได้ ฮ่าฮ่า พระราชวังเทียนหยวนซูโอผู้พิทักษ์ ตาย ฆ่าเขาด้วยกัน ขอบคุณ คุณเป็นผู้พิทักษ์ฝ่ายซ้ายของเทียนยูนแพลิสหรือไม่ ดี คุณเป็นคนร้ายหรือเปล่า คนร้ายมีผู้ดีกี่คนที่ไม่เคยฆ่าใครเลย บางคนก็เหมือนคนร้ายมากกว่าพวกเราด้วยซ้ำ คุณฆ่าเหรอ ไม่คนที่ฆ่าพวกเขาหายไปแล้ว นี่มันไข่อะไรคะ มันมีรูปแบบหรือไม่ นี่คือไข่ปีศาจทำไมถึงมีไข่ปีศาจอยู่ที่นี่ อ่อนนุ่ม งูยักษ์ นี่แหละ นี่คืองูหลามลำดับที่7วิ่ง อ้วนหลบไป วิ่ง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 ไม่ได้แล้ว ประนามมัน เข้าใจ อ๋อ มันกำลังตามทัน การเคลื่อนไหวแบบนี้อาจเป็นสัตว์วิเศษระดับที่7งูหลามจักรพรรดิศักดิ์ได้หรือไม่ ประนามมัน ใครเป็นคนยั่วยุจักรพรรดิงูหลามศักดิ์สิทธิ์ระดับที่7ดึง พี่เซียวจิ๋วจิ๋วอาจารย์จิ๋ววิ่งเร็วหนึ่งในนั้น เจ้าอ้วนโยนไข่นั่นให้งูหลามนั่นซะรีบหน่อย คุยกัน โอเคโอเค ขอโทษ เจ้าอ้วนไอสารเลว วิ่ง เสี่ยวจิ๋ว ว้าว